เอาไงดีเล่นแบบไหน
เล่น
เล่นเล่นเล่น
เล่นเล่นเล่น
คนมันสูสี
เราเล่นดูมันก่อนละกัน
ลืมเก๊กอีก มัวแต่ยืนฝอย
ผมเอาไงดี
เข้าไปเลยก้าวเหมือนเดิม
โหเหี้ย
ที่ดอกแรกยิงไม่โดนอีกครับ
มันคงไม่ล้มปั้นเราหรอกมันล้มปั้นเราไม่ได้ คนมันน้อย
ไม่กูพิษ9,000ทำไม
ก็ไม่น้อยเท่าไหร่
โอ้โห
เขาบอกถูกแล้ว
มันเอาปั้นอยู่นะ
มันดูจะจบปั้น
ปั้นมันแตกอะ ปั้นเรายังไม่แตกเลย
อ๋อไม่จบ
ไปตูนสู้เขาพี่
ไม่จบหรือเปล่า
กด สกอร์เมาส์ไม่ค่อยติด
แต่เข้าบ้านเพียบ ไอ้หลามตีปั้นพี่
หลังหลัง
ไอ้หลามตีปั้นใหญ่
สัตว์หอยเนี่ย
ปกเข้าบ้านนะปกเข้าบ้าน
เล่นเลยเล่นตามเกมเลยมันปิดไม่ได้หรอก
มายิงมัน
โอ้เหี้ยสะท้อนจนได้
อ่ะปั้นเลย
ในบ้านเยอะครับปล่อยบ้านไปแล้วพี่
ปล่อยปล่อยไปเลยปล่อยไปเลย
ไอ้เหี้ยตีไม่ออกวะ
อ้าวเหี้ย
ทิ่มเรียงตัว
มันไม่ได้แช่เย็นนะฮะ ปั้นเรายังไม่ได้เลยเหรอเนี่ย
แก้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 หน่อยแก้หน่อย
โอ้ตายพี่
โหข้างนอกโคตรเยอะ เกิดในนะพี่เกิดในวิ่งออกข้างนอกเยอะ
แม่เกิดไปดู12เลยสัตว์
โอ้ยเหี้ย
มันเยอะอยู่นั่นแหละไอ้เหี้ยอีกนิดเดียวเอง
โอ้ยเหี้ยติดดู12ดีจังวะ
ผมเข้าบ้าน
ฟานออกยังไม่โดด
โอ้โหแทงไป50,000ไม่ได้ใช้
ไม่ตายอ่ะ
ไอ้เหี้ยยืนนิ่งอีกแล้วกู
แทงไป50,000ไม่ได้ใช้
ตาย
ไอเสียมันเคาะ
ตายไปซะ เอาทีละตัวพี่เอาแบบ ค่อยๆแบบไถข้างหน้าไป
มีท่าวิ่งอยู่อ่ะวิ่งไปพิษแล้ววิ่งออกวิ่งพิษแล้ววิ่งออกไปเลย แล้วให้ธนูยิงเอา
โอ้โหเหี้ยกู
โอ้บวกสอง
มันน่าจะทำแดงกันอยู่
มาทำคุยอะไรไอ้สัตว์มาทำคุยอะไรมาดิ
อย่างน้อยได้ตัวหนึ่ง พี่ไม้แก้อยู่
แข็ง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 
พี่ไม้แก้อยู่
แย่แล้ว
เหี้ยปรสิตอืมสวย
ปั้นมัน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 
ทำแดงแป๊บนึงครับ
ปันตกปัน
โอ้โห วิ่งไปตายผมไม่มีลูกแก้ว
มัน ไม่มีลูกแก้วเลย
ลืมดู
โอ้ยเหี้ย
เอ้า อะไรวะกูตายได้ไงเนี่ยวิ่งวิ่งอยู่
และไอ้หลามเขามัน
ตัดหมดเป็นนาทีเลย
โอ้ย
มันต้องเดินพร้อมกันเว้ยผมว่า ผมเข้าไปพิษก็ตายเหมือนเดิมมันอยู่กันสามตัวสี่ตัว
เอ้าไอ้เหี้ยตีไม่ตีอีกแล้ว โอ้มั่วไปหมดแล้วเนี่ย
วาง
มาดิ
หนึ่งสองสี่
ไม่ทัน
สหายน้อย หมอ สหายมึงขึ้นเต็มหัวเนี่ยขึ้นให้กูด้วย
โอ้โหเหี้ยเอ้ย
อู้ มีดหนักเหลือเกิน
กนกเตะกูสามทีกูไม่ตายกูยิงไม่
โอ้ยเฮียโดนอีกแล้วโอ้12
เข้าบ้าน เข้าบ้านเยอะ
เฮ้ย
ผมว่า
ไม่มีลูกแก้วเลยเว้ยแก้วแล้วพี่ไม้
สวยขอบครับ
ลูกแก้วแม่งไม่คืนเลย
โดนแก้แล้ว
เหี้ย
โหบวก 12 แล้วก็ตายห่า
โอ้ยเหี้ย
เดี๋ยวลงบ้านให้หมดเลยลงบ้านให้หมดเลยแล้วค่อยเคลื่อนพร้อมกัน
โดนแล้ว เกิดบ้านดิเกิดบ้านดิ
ถอยตาย มาเฟือง มาเฟืองตายไอ้หง หงตาย
เฮ้ยอ่ะตีไม่โดน
อย่าวิ่งนะ ขอสิแล้ววิวิวิ
ไอ้เหี้ยไม่ตายตายละ
โหเอ๋ยติดบวก12ใครแก้มันวะ
สวย
เฮ้ย มั่นคุยเลยสัตว์โคนกระโปง โอ้โดน16 12อีกแล้ว
โหบวก12
โอ้โหเหี้ยนินเข้ากูเลยทีสอง
ไอ้เหี้ยค้าง
ข้างนอกเราไม่มีเลยเว้ย
เวลานอกครับพี่
มามา
เออไอ้เหี้ยไม่ตายกูตายอีก
ปกเตดาปก
ยิงแล้ว damage ไม่ขึ้น
โอ้หลุดผมหลุดว่ะ
คืนสนอง
อะไรนะฟิกาหลุด
จอนี้หลุดแล้ว
เจ็บหาย
เหลือแต่จอหมอ
เรียบร้อย
นินแม่งเยอะชิบหาย
โอ้สัตว์เลยแทงไม่ถึง
16 12โหเฮีย
เดี๋ยวผมเข้าต่อไปไกล
แทงเข้าไป
เฮ้ยโอ้โห
เหี้ย3-4 ตัว
ตอนนี้บ้านอะไรเนี่ยได้ไปแล้วหนึ่ง
400
ได้แล้วสอง
โอ้โห12อีกแล้ว
ไปแล้วสองหมอหนึ่ง ดาบ
อ้าวเหี้ยลืมเปลี่ยนกู
ทัน
แทงไป มาของมาดิ
หมอเกิด เกิด
โอ้โห คนตีมารอเสิร์ฟ
เอ้า damage ไม่ขึ้นไอ้เหี้ยยิงไป3 นัด damage ไม่ขึ้นสักนัด
เหี้ย
กูเป็นไรวะเนี่ย
ผิดแล้วผิดแล้ว
โอ้ย
โอ้โห12อีกแล้ว
เล่นแต่ในบ้านเหรอ
เพิ่งตายพี่
200%บันนี่
เพิ่งทำแดงเสร็จเลย
พันสองตัวเข้าบ้าน
ผิดดี อย่ายืนค้างน้องอย่ายืนค้าง
เฮียคันของตัวมันไม่สู้มันว่ะ
เกิดบ้านนี่พี่บ้านเยอะ
จะอยู่ในบ้านเนี่ยไอ้เหี้ย
ดูดิหมอยังโดนบวก12
เดี๋ยวผมเกิดเดี๋ยวผมเกิดเดี๋ยวผมเกิดบ้าน
เกิดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้ว
ไม่เยอะเลย มีทางไฟเดียว ปล่อยไม่ปั๊มเนี่ย
เคลียร์บ้านเคลียร์
เข้าไปก็
ไอ้ผงนี่
ผิดไม่ติดหรอพี่บังนะ เดี๋ยวผมเอาปั้นก่อน พี่รถถัง
พร้อมเฮ้ยนอ
ขอบคุณครับพี่
มาแล้ว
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 พิษพิษอย่างเดียว
โอ้โห
สวย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเอ้ยเป็นคุยเลยเนี่ย
ซ้อน800
โอ้ย 42
ไม้ทนไว้
โอ้โหเฮีย
เอ้า
เอาแก้ไม่ทัน พันเดียวพี่อีก5 นาทีครึ่ง
60,000ไม่ได้ใช้ เสียดาย
โอ้โห กูโดนหันเข้า
ตายให้หมดตายให้หมด ตายให้หมด พี่อาร์มาช่วยแล้ว ไม่พิษไม่ขึ้นวะ
สวย ไม่เป็นไร
เตะกูเตะกู พี่อาร์ม
พี่ตูนวงนี้พี่ พี่ตูน
มันมาหาเองมันมาหาเองไอ้สัตว์
พี่ตูน
ผมแก้ละ
ผมครับ
โอ้ยโอ้ยแกไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเอ้ยมันแก้ไม่ติดวะ
พิษดิ
ผม
พิษถูมันยืนนิ่ง
สวย ปั้นปั้นจะแตกแล้ว พี่ตูน
เอาดิเอาดิ เอาดิ
โอ้ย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 
โอ้ยเหี้ย
พี่ไม้ พี่ไม้
โอ้ยโดนพิษว่ะ
เฮ้ย
เนี่ย
ตายไหมมึงอะตายไหม
500เอง500 เอง 500เอง
ตายไหมโอ้ยไม่ตาย
ไอ้
ตัวเราไปต้น
ไอ้สัตว์
อุ้ยเหี้ยไม่โดน
เกิดบ้านเกิดบ้าน
เหี้ย
เคลียร์หลังในบ้านนะพี่
ไอ้ลามอยู่ในบ้าน
พิษพิษ
พิษแล้วพิษแล้ว
โถแล้วโถแล้ว
พิษแล้ว
โอ้โหโดน12
พิษว่านแล้วพิษว่านแล้วพิษอีทีแล้ว
มันตีปั้นข้างนอกเยอะนะครับ
สวย
เอ้าไอ้เหี้ยหมอหลุดหืม
ขอหมอหน่อย
มามามา
หมอพี่หลุดว่ะ
เหี้ย
แทง
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เอาแทงมันไม่ตายวะ
วิ่งอยู่พี่หลัง
ปกเตะดาปก
อืม
สวย
เยอะเยอะ
ปก
ตายปะ
ตายแล้วพี่
ปั้นมันปั้นมัน
แป๊บนึงครับไปแดง
โอ้โหเยอะจัด
โอ้โหติด12อีกไอ้เหี้ยเอ้ย
แทงเข้าไปเลย
เอาไถ่ในบ้านนะพี่เคลียร์ในบ้านเราออกมาพร้อมกัน
skill กูยังออกไม่เสร็จเลยเหี้ยหลามวิ่งมาแทงได้
โอ้โห
เกิดบ้านนะเราออกมาพร้อมกันไอเคลียร์หลังมา
ไอ้เหี้ย
ไม่โดนอีกเอาสามนัดอ้าวนัดที่สี่
500
อืมอืม
สวย
กูรอด อ้าวยังไม่หมดเหรอ
มันเพิ่งวิ่งมาปก
ไป
แก้ให้
ไม่เอาแดงละ
พันเดียว
เอาแดงรอเป็น
ไป
เอาเออ
วิวิพี่วิวิ ตายปะ
ตายปะไม่รู้
ทีเดียวหมอ ขอทีเดียว
ตูนผมตูน
หลังไม้
เออ
พี่ไอ้หลามกับวานอยู่ในบ้านนะ
เราไปทะลวงหมอแป๊บนึง
เดี๋ยวนะ นอกซอยปั้นหน่อย
หมายแล้วออกวิ่งออกมาออก
โอ้โหเหี้ย
แทงไอ้เหี้ยยัดแม่
พี่อาร์มหาผมหาผมหาผม
600
หมอไม่ต้องรีบเกิดหมอ
เอว400ครับ
พี่ไม้ดับหลังพี่
พี่ไม่ใช่ไม้
เตะกู เตะกู เออ
ป๋อม ไอ้ป๋อม
ไม่รอด <laughs> ผมไม่รอด
โป๊ก โจ๊ก
โอ้ไม่ทัน
ไอ้เหี้ยโอ้โหยัดแม่หรือว่าโดนทัน
เอาแค่หกดิ
500
เอาโดนทันเตะอีก
ไม่แพ้เลยเนี่ย
ล้วงไอ้ผงไม่ได้
ไม่ทันพี่แพ้ จบละ
มันพี่
เหี้ย
500
500
พี่ตูนตายนะพี่ เอาเฮียไปไหนหมดวะ
ร้อย
โอ้
โอ้ยเสียดายคะแนนพี่ก้า
ใจเลย
เออกำลังเข้าบ้านเลยแม่งแล้วก็เด้งหลุดเลย มันไม่เป็นเลย
11 12 11-9โอ้พี่เราเหลือๆแล้วเล่นอย่างนี้